สวัสดีนะครับวันนี้ผมจะมา สอนวิธีการใช้โปรแกรม OBS ในการสตรีมเกมร่วมกับโปรแกรม BlueStacks แล้วก็เล่นเกม Free Fire นะครับผม ขั้นตอนแรก เราก็ต้องเปิดโปรแกรม BlueStacks ขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าตัวเกมไว้เลยนะครับผม แล้วเราก็จะเอาหน้าต่างตัวนี้ครับผมมาโชว์ไว้ตรงนี้ครับก็คือทำอย่างนี้นะครับ ที่เป็นเครื่องหมายบวกนะครับผม แล้วก็เข้าตรง Windows นะครับ พอมาตรงนี้แล้วเราก็มาติ๊กตรงนี้ BlueStacks ขึ้นมาแป๊บนึงนะครับ ติ๊กตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็กลับไปที่เดิมของ OBS นะครับ แล้วเราก็จะพิมพ์ชื่ออะไรก็พิมพ์ตรงนี้นะครับผมแต่ผมไม่ได้พิมพ์นะครับก็กดตกลงไปครับ แล้วมันจะขึ้นหน้านี้นะครับผมขึ้นหน้านี้ปุ๊บนะครับ BlueStacks แล้วก็คลิกตรงนี้เป็น Windows ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด โอเคนะครับผม ปุ๊บ แล้ว ตรงนี้ครับมันจะขึ้น มันจะขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับผม แล้วก็ปรับให้มันเต็มจอใช่ไหมครับผม ปุ๊บ ปรับให้มันเต็มจอนะครับ ให้มันเต็มจอปุ๊บ พอเต็มจอแล้วใช่ไหมครับแต่ผมบันทึกวิดีโอผมก็เลยต้องปิดดวงตาตัวนี้ออกนะครับ ให้เห็นตรงนี้ใช่ไหมครับผม พอได้แล้วนี่ตรงนี้นะครับมันสำคัญแต่ผมบันทึกหน้าจอผมก็เลยต้องติ๊กตรงนี้โชว์แต่ถ้าเราสตรีมเกมเราก็ต้องติ๊กตรงนี้นะครับติ๊กตรงลูกตาเนี่ยครับ ปิดตรงนี้แล้วติ๊กตรงลูกตานะครับผม แต่ผมบันทึกหน้าจอเดี๋ยวผมจะติ๊กตรงนี้ออกก่อนนะครับ แล้วเราก็บางทีอ่ะ BlueStacks มันจะไม่ขึ้นหน้าต่างเกมอย่างนั้นครับเราก็เข้ามาตรงตั้งค่าใช่ไหมครับตั้งค่าปุ๊บแล้วมาตรงนี้ครับโปรแกรม ครับเราก็มาตอนแรกมันจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับเราก็มาติ๊กเป็นตัวนี้นะครับผมแล้วก็กดบันทึกปุ๊บ มันก็จะขึ้นนะครับผม แล้ว เราจะสตรีมยังไงใช่ไหมครับผมเราก็เข้าไปที่ YouTube เราใช่ไหมครับผมเข้ามากดตรงนี้ปุ๊บเข้ามาตรงช่องเราใช่ไหมครับผม เข้ามาตรงช่องเราเสร็จแล้วเราก็นี่ครับเครื่องหมายบวกตรงวิดีโอถ่ายทอดสดนะครับผม รอแป๊บนึงนะครับ แล้วอันนี้มันเป็นวิดีโอที่ผมสตรีมมาก่อนเราปิดไปครับเราก็สร้างใหม่ สตรีม อะไรแล้วก็พิมพ์ชื่ออะไรไปแล้วอันนี้ก็อธิบายซึบไป อันนี้ก็เป็นชื่อเกมนะครับแล้วก็ Free Fire พิมพ์ผิด ไฟปุ๊บมันมีติ๊กเรียกปุ๊บแล้วก็อันนี้นะครับสำคัญถ้าเราใช้วิดีโอสำหรับเด็กเหมือนกับมันจะคอมเมนต์ไม่ได้แต่เราก็มาติ๊กตัวนี้ครับไม่ใช่วิดีโอสำหรับเด็กนะครับกดสร้างสตรีม รอแป๊บนึงพอสร้าง stream เสร็จใช่ไหมครับมันจะขึ้นการตั้งค่า stream ใช่ไหมครับแล้วก็ติ๊กตรงที่ว่า stream วางนะครับโปรแกรมมันจะเป็นรหัสนะครับแล้วก็คัดลอกปุ๊บ คัดลอกเสร็จแล้วเราก็ กลับมาที่ OBS เรานะครับผม กลับมาที่ OBS เราแล้วก็เข้าไปตรงที่ตั้งค่าครับผม ไปตรงตั้งค่าตรงนี้นะครับแล้วก็มาติ๊กตรงคำว่า stream นะครับผมแล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับเป็นคำว่า YouTube แล้วก็เอารหัส stream ที่เราก็มาวางตรงนี้นะครับ ปุ๊บแล้วก็กดโอเคนะครับผม แล้วเราก็กดเริ่ม stream เลยนะครับผมกดปุ๊บ เริ่ม stream เริ่ม stream นะครับผม นี่ครับเริ่ม stream แล้วนะครับผม แล้วก็กลับมาดูที่หน้า stream เรานะครับว่ามันจะขึ้นยังไงนะครับมันกำลังรอแป๊บนึงนะครับ มันกำลังจะ stream นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับผม รอให้มันขึ้นคำว่าถ่ายทอดสดเป็นสีน้ำเงินนะครับผม นี่ครับพอขึ้นตรงนี้ปุ๊บ <laughs> ขึ้นตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็กดตรงคำว่าถ่ายทอดสดได้เลยนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วครับแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับไปก่อนนะครับใครอยากให้ทำคลิป อะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะทำได้ผมก็จะทำให้นะครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับผมไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย